ก็ ขอสวัสดีน้องๆสามเณรทุกรูปนะครับ เจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ก็ นั่งตามสบายเนาะไม่ต้องพนมมือก็ได้คุณโยม นั่งให้กายสบายให้ใจ ตั้งมั่น น้อมจิตน้อมใจที่จะพร้อมที่จะรับฟังธรรมเป็นข้อคิดข้อธรรม ในเวลาสั้นๆนะอันนี้ก็ เป็น เป็นเดือนสำคัญกันแล้วกันเนาะ เป็นเดือนสำคัญเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาของเรา อาตมาก็จะได้ กล่าวถึงนะเป็นการปรารภ สั้นๆเดือนนี้เป็นเดือนหกที่สำคัญก็คือ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเมื่อสองวันที่ผ่านมา วันนี้เป็นวันแรมสองค่ำเดือนหก ปีมะเสง นะ ที่บอกว่าเป็นวันสำคัญก็เพราะว่าเกี่ยวกับชาวพุทธของเรา ทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะวัดศรีรัตนธรรมารามของเรา ก็ถือว่า เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยองค์กรสหประชาชาตินะ ทาง ยู เอ็น ก็ได้ประกาศให้ว่าวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก เมื่อ ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมานะ วันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพราะฉะนั้น องค์การสหประชาชาติประกาศเนี่ย ให้การรับรองเป็นวันสำคัญของของโลกเนี่ย ก็ ไม่ใช่ว่าเป็น ความ ไม่สำคัญที่ลดหย่อนจากวันอื่นๆ คืออันนี้เป็นเรื่องของชาวโลกเพราะองค์การสหประชาชาติจะประกาศรับรอง เป็น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง เป็นวันสำคัญของโลกเนี่ย ก็ยากมากนะคุณโยม เพราะฉะนั้นวันวิสาขบูชานะท่านทั้งหลายก็คงรู้แล้วแหละว่ามันเกี่ยวข้องกับวันประสูติ วันตรัสรู้วันปรินิพพานเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเรา จะยึดเอาตรงวันตรัสรู้นะเป็นแกนกลาง เมื่อ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด หกสิบเก้า ก็แล้วกันเพราะว่า สอง สองพัน สอง สองพันหกร้อยสิบสาม ปีที่ผ่านมานะ เป็นวันที่พระองค์ได้ตรัสรู้ ก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ไม่ได้ไม่ใช่ความจะได้ความบังเอิญก็คงไม่ใช่ เขาเรียกว่าถ้าเรียนตามหลัก พุทธประวัตินะก็ถือว่า ได้มีการเรียกว่า เหตุการณ์เหล่านี้ เหมือนว่าได้กำหนดมาแล้วนะ ถ้าเราย้อนไปอีก อีกสามสิบห้าปีย้อนไปนะ วันตรัสรู้ กับวันประสูตินี้เป็นวันเดียวกัน นะมันก็ไม่ใช่บังเอิญเป็นความอัศจรรย์ ส่วนถ้าเราจะย้อนจากวันตรัสรู้ไปอีก ต่อไปนะคือนับต่อไปอีกสี่สิบห้าปีก็เป็นวันที่พระองค์ท่านเสด็จดับขันธปรินิพพาน เออมันก็ ถ้าเราจะย้อนไปย้อนมาระหว่างประสูติ กับเสด็จดับขันธปรินิพพานนี่แปดสิบปีนะคุณโยม เออไม่ใช่ว่า เป็นเหตุบังเอิญ เหมือนถูกกำหนดมาแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นวันประสูติ วันประสูตินั้นเป็นวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะนะยังไม่ได้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พอหลังจากนั้น สามสิบห้าปีเป็นที่วันพระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้นี่ก็ หลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วว่า ตรัสรู้ที่ไหน ใต้ใต้โคนต้นโพ หรือทุกวันนี้เขาเรียกโพธิบัลลังก์เนาะ แต่เมื่อท่านตรัสรู้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งที่ อยากจะขยายไปก็คือพระองค์ท่านได้ เสวยวิมุตติสุขเจ็ดสัปดาห์ด้วยกัน สัปดาห์หนึ่งก็เจ็ดวันนะ ทำไมจึงเสวยวิมุตติสุข พระองค์ให้ความสำคัญยังไงคือตรัสรู้แล้วเนี่ย พระองค์ก็เหมือน ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเสวยสุข จากการลด กิเลส นะ ละกิเลสละได้ทั้งปวงก็ แล้วก็แสดงถึงความกตัญญูต่อสิ่งต่างๆที่พระองค์ท่าน ได้เคย มี ความสัมพันธ์มาก่อนนะอย่างสัปดาห์ที่หนึ่ง ก็ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เจ็ดวันนะคุณโยม อิริยาบถนี้คือ อันนี้ท่านพระองค์ท่านจะนั่งขัดสมาธิ เจ็ดวันนี้ไม่ฉันนะ ไม่ฉันนั่งตลอดเจ็ดวัน ส่วนสัปดาห์ที่สองพระองค์ก็ อันนี้ยืนละ ที่ เรียกอมิสเกดีนะ อยู่ใกล้ๆต้นพระศรีมหาโพธิ์แหละไม่ไม่เกินหนึ่งถ้าใครเคยไปก็น่าจะเคย ไปที่พุทธคยาน่าจะเคยไปชมแล้วแหละนะ อันนี้พระองค์ท่านก็ยืน หันพระพักตร์มาทางต้นพระศรีมหาโพธิ์ยืนตลอดเจ็ดวัน พูดง่ายๆไม่กินไม่ฉันเนาะ อันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สามนี้พระองค์ท่านก็มาระลึกนึกถึงว่าก่อน อที่พระองค์จะตรัสรู้เนี่ย พระองค์ก็ได้เดินจงกรม ก็เลยมาตรงใกล้ๆต้นพระศรีมหาโพธิ์ อยู่ระหว่างอมิสเกดีกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ ปัจจุบันก็อยู่ในบริเวณ มหาเจดีย์นะ พระองค์ท่านก็เป็นอิริยาบถที่เดิน อันนี้เดินตลอดเจ็ดวันนะไม่กินไม่ฉัน ที่บอกว่าไม่ฉันนี้เพราะว่ามีคุณโยม บางคนนี่เคยถามอาตมานะก็เคยไปบรรยายที่อินเดียนี่แหละ พระองค์บอกว่า ท่านไปบิณฑบาตยังไงฉันยังไงอ๋อ ก็ทั้งเจ็ดวันนี้คือไม่ได้ฉันอะไรเลยเดินก็เดินทั้งเจ็ดวัน นะ ส่วนสัปดาห์ที่สี่ก็อยู่ปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันเขาคืออยู่ใกล้ๆต้นพระศรีมหาโพธิ์เนาะอ่าอันนี้ก็เรียกรัตนคละเกดี อ่าแต่ละที่เนี่ย ก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าในการพิจารณาธรรม ในคืนสุดท้ายของของ แต่ละสัปดาห์นี่ก็จะพิจารณาธรรมต่างกันนะ ส่วนสถานที่ที่ห้าเสวยวิมุตติสุข สถานที่ที่ห้าก็ ห่างจากต้นพระศรีมหาโพธิ์นะประมาณสักน่าจะสองกิโลเมตรนะถ้าดูปัจจุบัน แต่ว่าใกล้ๆแม่น้ำเนรัญชลา ก็เป็น เรียกว่า เป็น ต้นอีกต้นหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องในสองเหตุการณ์ด้วยกันถ้าตามที่ ได้ศึกษาประวัติศาสตร์พุทธพุทธพระพุทธเจ้ามานะ ก็เป็นสถานที่ที่นางสุชาดาได้เคยไปถวายข้าวมธุปายาสเหมือนพระองค์ก็ให้ความระลึก นึกถึงมีความกตัญญูพระองค์ก็ได้ไปเสวยวิมุตติสุข ที่ สถานที่แห่งนี้นะเรียกว่า ต้นไทรใบใหญ่ก็แล้วกันนะอาจารย์ปารานิโคต เป็นเจ็ดวันนะเจ็ดวันนี้ก็ ไม่ได้เสวยอะไรเช่นกันนะคุณโยม ส่วนสถานที่หกอันนี้พวกเราก็จะคุ้นๆเคยชื่อดี เรียกว่าต้นมุจลินหรือว่าต้นจิก สถานที่แห่งนี้ที่พระองค์ท่านไป เสวยวิมุตติสุข ตลอดสัปดาห์ ในท่านั่งขัดสมาธิ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นเดือนแปดนะถ้าเรานับไปตั้งแต่สัปดาห์แรกเนี่ยพระองค์ไปนี้ก็คือ ตรัสรู้ เดือน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเพราะฉะนั้นกว่าจะไปถึงสัปดาห์ที่ห้าสัปดาห์ที่หกนี่ก็จะเข้าไปเดือนแปดฝนก็จะเขาเรียกว่ามีพายุมากมากแล้วก็ฝนตกหนัก ก็จะทำให้พระองค์นั้น ก็จะท่ามกลางด้วยสายฝนแล้วก็ ลมที่พัดอย่างรุนแรงก็ได้ปรากฏว่า มีพญานาคนะหรือว่ามุจริน องค์หนึ่งได้ แสดงตนเพื่อที่จะปกป้อง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อไม่ให้โดนฝนโดนลมนะซึ่งต่อมาองค์พญานาคนั้นก็แปลงกายเป็นมานพหนุ่มนะ ส่วนสถานที่เจ็ด อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ ที่จะมีความเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับชาวพุทธของเราโดยเฉพาะ ชาวไทยชาวพม่านะ เมื่อท่านพระองค์ท่านเสวยวิมุตติสุขสัปดาห์ที่เจ็ดจนสัปดาห์จนวันที่เจ็ดผ่านไปแล้วเนี่ย ก็จะมีพ่อค้าวานิชนะ เป็นขบวนคาราวานของเกวียนผ่านมา มีพี่น้อง สองคนนะตปุสสะพลิกะ ได้เข้าเฝ้าพระองค์มาเห็นพระองค์ด้วย พระพักตร์อันผ่องใสผิวพรรณอันงดงามก็ได้ เกิดความศรัทธา เมื่อเกิดความศรัทธาได้ถวายสิ่งของแล้วตอนจะลากลับ ก็ ขอของเป็นที่ระลึกนะสิ่งนั้น พระ พระองค์นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ใช้ภาษาชาวบ้านคือใช้มือไปลูบผมนี่แหละ แล้วก็มีผมแปดเส้นติดมา ก็ให้ ทั้งสองท่านนั้นไปเป็นของที่ระลึกซึ่ง อาจจะว่ามาแล้วก็ถ้า ตามตำราหลายฉบับนะแต่ว่า ก็จะบอกว่าปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ชเวดากอง นะเพราะว่าอาจจะมีบางตำราอาจจะแย้งแย้งกันบ้างแต่ยังไงก็แล้วแต่ตามความศรัทธา ของชาวพุทธของเราโดยเฉพาะชาวพม่าเนี่ยก็จะให้ความสำคัญให้ความเคารพบูชา องค์ชเวดากองเป็นอย่างยิ่งนะอันนี้ก็เป็น วันตรัสรู้เนาะ ส่วนวันปรินิพพานนะคุณโยมเวลาจะหมดแล้ววันปรินิพพานนี้พระองค์ก็ได้เสด็จ ไปทอดร่างวางขันที่เมืองกุสินารา นะตามที่ท่านใดเคยไปก็คงจะรู้อยู่แล้วซึ่งเป็นวันเดียวกันกับวันตรัสรู้คือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะก็ อันนี้เป็นความสำคัญของวันวิสาขบูชาวัดศรีรัตนธรรมารามของเรานำโดยท่าน เจ้าคุณพระวชิรวรคุณพระอาจารย์เสริมพรธรรมวโรก็ได้พาพวกเราไปปฏิบัตินะไม่ว่าจะภาคเช้าภาคบ่ายภาคเย็นนะมีสวดมนต์แล้วก็เดินเวียนเทียนประทักษิณสามรอบ หลังจากนั้นก็ เป็นเหตุอัศจรรย์เหมือนกัน อาตมาเองก็ยังไม่ได้ลงจากอุโบสถดีนะฝนตกเนาะ ฝนตกหนักแต่ก่อนหน้านั้นไม่มีฝนอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญของวันวิสาขบูชา ตั้งแต่สมัยพุทธกาล จนมาบัดนี้นะก็ ทำให้ชาวพุทธของเราได้น้อมรำลึกนึกถึงความสำคัญของพระองค์ท่าน ก็สำหรับการแสดงธรรมวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้สุดท้ายนะคุณโยมนะขออนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายนะที่ตั้งใจดีแล้วด้วยอานิสงส์แห่งบุญทั้งปวงนี้ จงเป็นพละปัจจัยเป็นกำลังส่งให้ท่านทั้งหลาย ให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง มีสติปัญญาสว่างไสว ทำจิตใดๆก็สำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ